พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเราซึ่งสามหมู่บ้านอำเภอศรีวิชัยจังหวัดร้อยเอ็ดบัดนี้สิมาขายรถ ขายรถหกล้อเลยสิบห้าบัดนี้ขายยากยากบัดนี้สิรถเราพี่น้องรถโปรโมชั่นพิเศษ ขายสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งเอาเคียงร้อยสิบห้าเคียงแท้เบิดแต่ว่าปัญหามันปัญหามันก็คือคัดซี่มันสิเบิ่งคัดซี่มันสิผูสิพังบ่เบิ่งเอานี่พี่น้องเบิ่งเอามักยังค่อยซื้อเด้อพี่น้องนี่คัดซี่มันก็ธรรมดาแล้วรถมือสองมันแต่มีแต่เข็บห้อยออกห้อยเขียมธรรมดาแหละเนาะนี่เบิ่งตีชมเอานี่มันมีบางนี่ละ มองนี่บ่ได้มาเบิ่งกับว่าแต่คัดซี่บ่ดีมันบ่ดีหรอกครับมันหักปุจังค่อยว่ามันห่างไหมอืมอันนี้มันบ่ได้หักเลยครับพี่น้องมันก็แล่นของมันแล่นได้เข็นเฟี้ยงไอ้เทีย สี่ห้าร้อยหกร้อยก้อนเฟี้ยงยังไงก็ถ่ายรูปเฟี้ยงเบิ่งขายเฟี้ยงเฟี้ยงก็ขายเฟี้ยงขายก้อนละสามสิบห้าบาท ส่งฮอดหมอง เบิ่งเอาคัดซี่นี่เบิ่งคักๆนี่เบิ่งคักๆให้เบิ่งเบิ่งคักๆมันงอมันโกงหม่องใดก็ตีเอาเนี่ยมาฮอดก็ว่าโกงมันโกงหม่องใดมันไม่คันเนาะคัดซี่ไหมเหล็กแท้ๆไหมเนื้อเขาไม่ไม่คันมันก็สิหักอยู่คือว่าแหละอืมนี่เหล็กอืม เบิ่งเอาช่วงเมานี่ เฟี้ยงนี่ก็เฟี้ยง F แท้เด้ F นี่ร้อยสิบห้านี่ F แท้เด้ F นี่ F F เฟี้ยง F เบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง F หน้า F หลังนี่ F หลังแล้วก็ F หน้า F แท้นั้นหกคู่เบิ่งเอาเคียงกับเบิ่งไปแล้วนี่เบิ่งเอาตีชมหม่องใดเบิ่งเอาอ้อมรถเบิ่งเบิ่งน่ะ F อะไรเนี่ยไหนไหน เบิ่งกันที่ฟังนี่ เบิ่งเบิ่งกวางกวางก็ร้อยสิบห้าแท้นี่กวางกวางเบิ่งกวางนี่กวางนี่ทางมันปึ๊บเบิ่งเบิ่งกันซี่มันมันผูพังหม่องใดเบิ่งเบิ่งเอาตีเอานี่มันก็ดีปานนี้แหละคันซี่ มันสิผูปานใดเรารถเนาะธรรมดาเรารถมือสอง ดีกว่านี้ก็ไปซื้อในห้างพุ่นละศูนย์โคโยฮะพุ่นน่ะร้อยเอ็ดพุ่นน่ะอืม เนี่ยมันก็ราคาสำเนียงรถน่ะหาใช้ได้พี่น้อง วันนี้เฟี้ยงเบิ่งเฟี้ยงขายลูกเฟี้ยงเบิ่งพุ่นน่ะสูงส่ำไหน สูงเฉียดฟ้าพุ่นแล้วเฟี้ยงอ่ะ ใส่สูงกว่านี้ก็สายไฟขาดเบิดนั่นละพี่น้อง เบิ่งเอา กันมากก็กดไลค์กดแชร์ติดตามเอาแล้วมั้งพี่น้องอืมวันนี้สิปิดคลิปแล้ว สวัสดีครับผม